ทะลุมิติโลกวิญญาณ ตอน ลองดีที่บ้านเฮียน เรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณบอลซึ่งเป็นเรื่องเมื่อสมัยที่คุณบอลยังเป็นวัยรุ่นครับ ผมกับเพื่อนๆจะเป็นผู้ที่ชอบอะไรที่ลึกลับและก็ท้าทาย เคยไปบ้านร้างที่เขาว่าเฮี้ยนกันมาบ้างแล้ว แต่ก็ยังไม่เคยได้เจออะไร แล้วก็พอดีในช่วงปิดเทอมฤดูร้อน ผมกับเพื่อนๆในกลุ่มสี่คน นัดกันไปเที่ยวพัทยาครับ ก็ไม่ได้จองที่พักไปก่อน เพราะว่าพวกผมไปกันวันธรรมดา กะว่าจะไปหาที่พักกันตอนไปถึง เพื่อนผมคนหนึ่งเกิดไปได้ยินเรื่องของบ้านเช่าราคาถูกแห่งหนึ่งจากคนแถวนั้น เขาบอกมาว่าที่ราคาถูกก็เพราะว่าเจ้าของบ้านเนี่ยถูกฆาตกรรมในห้องน้ำ ผมกับเพื่อนๆก็เลยตื่นเต้นขึ้นมาทันที ทุกคนก็ลงความเห็นกันว่า น่าจะไปลองท้าทายกันดูให้รู้ดำรู้แดงกันไปเลย ด้วยการไปเล่นผีถ้วยแก้วกันที่นั่นเลย เพราะว่าคิดกันว่ามันน่าจะเป็นหนทางเดียว ที่จะทำให้ได้เข้าใกล้ชิดวิญญาณได้มากที่สุด พวกผมก็เลยไปติดต่อเช่าบ้านดังกล่าว ในราคาแปดร้อยบาทต่อคืน เมื่อพวกผมไปถึงบ้านเช่า เท่าที่เราเห็นนั้นมันเป็นลักษณะแบบบ้านเดี่ยวชั้นเดียว ก้าวแรกที่พวกเราก้าวเข้ามา บริเวณบ้านดูสวยงาม แล้วก็ดูค่อนข้างจะใหม่ ทุกอย่างก็ดูเป็นปกติดี ห้องน้ำถูกทำความสะอาดอย่างดี จนไม่เหลือความน่ากลัวอย่างที่มีคนเล่าให้ฟังใดๆเย็นวันนั้น หลังจากที่พวกผมกลับมาจากเล่นน้ำทะเล แล้วก็ทานข้าวเย็นแล้ว เมื่อพวกเราก้าวเข้ามาสู่บริเวณบ้านครบกันหมดทุกคน เสียงประตูก็ปิดดังปัง มันดังมาจากด้านหลังของบ้าน พวกผมต่างพากันมองหน้ากัน ผมคิดในใจว่า ลมที่นี่แรงจัง คงจะเป็นเพราะว่าติดทะเล แล้วพวกเราก็พากันเดินไปที่หลังบ้านเพื่อคลายความสงสัย ปรากฏว่า ประตูหลังบ้านน่ะเปิดอยู่ไม่ได้ปิด ตามเสียงที่เราได้ยินในตอนแรก ที่เราก้าวเท้าเข้ามาในบ้าน ซึ่งก็มีแต่เพียงประตูห้องน้ำเท่านั้นที่เป็นบานเดียวที่ปิด ด้วยความที่พวกผมมากันสี่คน ซึ่งแต่ละคนก็มีแต่ห้าวๆเรื่องความกลัวน่ะตัดไปได้เลย ก็เปรียบเสมือนกับว่ามันกลับกลายเป็นความท้าทายไป คืนนั้นพวกผมนั่งล้อมวง นำอุปกรณ์ในการเล่นผีถ้วยแก้วออกมาจัดเตรียมเพื่อพิธีอัญเชิญดวงวิญญาณที่อยู่บริเวณแถวๆนี้ แต่ว่าทุกครั้งที่พวกผมเล่นผีถ้วยแก้วกัน มันเกือบจะทุกครั้งที่ผมไม่เคยเห็นว่าแก้วมันจะขยับได้เองเลยสักครั้ง แล้วสุดท้าย ก็เปลี่ยนไปเล่นไพ่กันแทน สักพักใหญ่ๆ ไอ้ชมก็บอกว่าจะไปอาบน้ำก่อนเพราะว่าตัวมันเหนียวจากน้ำทะเล แต่ด้วยความที่มันกล้ากล้ากลัวกลัว มันก็เลยชวนไอ้พรให้ไปเป็นเพื่อนไปอาบน้ำด้วยกัน ในห้องน้ำบ้านนี้ก็จะมีทั้งอ่างอาบน้ำ แล้วก็เป็นส่วนที่กั้นเป็นห้องฝักบัว พวกมันสระผมกัน ผมได้ยินเสียงมันคุยกันดังเล็ดลอดออกมา เฮ้ยมึงอย่าเล่นพิเรนสิวะ มึงอย่าเอายาสระผมมาเทใส่หัวตอนนี้กูล้างผมเซ่แล้วเมื่อไหร่ผมกูจะแห้งจะเสร็จสักทีแล้ววะ จากนั้นพออาบน้ำเสร็จ มันก็เดินเถียงกันออกมาจากห้องน้ำว่า อ้าวกูไม่ได้ทำอย่างนั้นนะเว้ย แต่มึงเนี่ยแหละมึงแกล้งกูนะมึงเอาสบู่ไปซ่อนใช่ไหมล่ะ ทีนี้ตาผมเข้าไปอาบน้ำบ้าง ผมก็เข้าไปกับเพื่อนอีกคนหนึ่ง ผมเปิดฝักบัวอาบน้ำ แล้วก็ในระหว่างที่ผมก้มหน้าสระผม เพื่อนของผมมันอาบเสร็จก่อนแล้ว แล้วออกไปรอที่หน้าห้องน้ำ ส่วนผมกำลังจะล้างฟองออก แต่ว่าล้างยังไงยังไงก็ล้างไม่หมดสักทีหนึ่ง จนผมหมดความอดทน ผมลืมตาขึ้นมาช้าๆเพราะว่ากลัวว่าจะแสบตา ในขณะที่ผมก้มหน้าสระผมแล้วก็ล้างผมอยู่นั้น ผมก็ได้เห็นเท้าของผมเอง แต่เชื่อไหมครับว่า มันมีเท้าของคนอีกคนหนึ่ง อยู่ที่ด้านหลังผม ในตอนนั้นผมเข้าใจว่าเป็นเพื่อนผมมาแกล้ง ผมก็เลยหันกลับไปมอง สิ่งที่ผมเห็นก็คือ หญิงสาว ที่มีผมยาวถึงหลัง ร่างกายเปลือยเปล่าล่อนจ้อน ผิวหนังของเธอซีดเปื่อย เหมือนกับคนที่ถูกแช่น้ำมานาน ดวงตาแดงก่ำ เส้นเลือดตาปูดโปนคล้ายกับมีเลือดออกในตา และในมือของเธอ กำลังถือขวดแชมพู เทราดลงบนหัวของผม เท่านั้นแหละครับ ผมวิ่งแก้ผ้าออกมาจากห้องน้ำทันที กระโดดเข้ากลางวงเพื่อนที่เล่นไพ่กันอยู่แบบไม่อายเลย ทันใดนั้น ไฟก็ดับลงมาเฉยๆพวกเราได้แต่เอามือถือเปิดแสงจากหน้าจอกัน แล้วจู่ๆสักพักหนึ่ง ก็ได้กลิ่นธูป กลิ่นคาวเลือดคลุ้งไปหมด แล้วก็ได้ยินเสียงร้องโหยหวนของผู้หญิงที่ผมเจอดังออกมาจากห้องน้ำ เท่านั้นแหละครับ สติผมดับวูบลงไปเลย ผมมารู้สึกตัวอีกทีก็ที่โรงพยาบาล หมอบอกว่า ป้าคนให้เช่าบ้านไปเจอผมกับเพื่อนๆสลบอยู่ในบ้านเช่า ทั้งตัวมีแต่เลือด และในห้องน้ำก็มีแต่เลือดสดๆเต็มพื้นไปหมด แต่พวกผมกลับไม่มีใครมีบาดแผลอะไรเลย และพวกผม ต่างก็งงกันไปยกใหญ่ หลังจากที่ได้เจอเหตุการณ์ในวันนั้นแล้ว พวกผมก็เชื่อในเรื่องผี เชื่ออย่างญาติสนิทมิตรสหายยังไงอย่างนั้นเลยครับ และต่อไปนี้ผมและเพื่อนๆ จะขอปฏิญาณเลยว่า ผมจะไม่ขอท้าทายในสิ่งที่ผมไม่เห็นตัว หรือที่เราเราท่านๆเรียกว่าวิญญาณ ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมผู้เล่า แล้วท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป ที่ผมจะนำเสนอเรื่องราวสยองขวัญมาเล่าให้ท่านได้รับฟัง สำหรับค่ำของคืนนี้ ขอให้ทุกท่าน นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ